สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับอาทิตย์นี้ วันศุกร์คริสต์มาสบางประเทศหยุดเยอะนะครับบอกไว้ก่อนเนาะแต่ นิเคอิไม่หยุดครับเพราะยี่สิบห้ามันตรงกับวัน วันเสาร์แต่บางตลาดของยุโรปหยุดเยอะครับเช่นอังกฤษจะปิดก่อน อังกฤษปิดก่อนฮั่งเส็งปิดตลาดก่อน ดาวโจนส์ไม่มีแน่ครับดาวโจนส์หยุดนะครับดาวโจนส์ใครเล่นดาวโจนส์เล่นได้สี่วันเนาะ <laughs> โอเคครับเช้านี้เปิดห้าสี่หกสองสองครับ เปิดสิบแต้มเบิ้ลโอกาสเบิ้ลสิบแต้มเป็นไปได้ครับ โอกาสเป็นสิบแต้มหรือเป็นเบิ้ลเป็นเป็นเบิ้ลเป็นไปได้สูงมากนะครับ เบิ้ลตามดาวไหมเป็นไปได้เหมือนกันครับ เลี้ยงอยู่ต่างหากโอ้โหวันนี้ บ่งบอกว่าจะเบิ้ลอยู่แล้วเนี่ยผมบอกว่ามันจะเบิ้ลนะครับ เช้านี้ถ้าใครสังเกตดูอันนี้คือเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับซึ่งขาดศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับ ขาดศูนย์แปดแปดศูนย์ผมว่าศูนย์แปดแปดศูนย์อาจจะมาเช้านี้นะครับผมชอบแปดครับผม เนาะผมชอบแปดครับ ก็ศูนย์ศูนย์หกแปดครับศูนย์หกแปด สี่ศูนย์ สองแปด สิบแต้มนะครับอ่าสี่ศูนย์สองแปด สิบแต้มแล้วก็ติด ไม่ติดครับมีเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดอันนี้เป็นคู่สิบแต้มเบิ้ลนะตามตัวเบอร์สิบแต้มเบิ้ลโอกาสเป็นไปได้ครับและสองเจ็ดเจ็ดสองครับ เอาอย่างนี้สองหางแล้วผมไม่พิมพ์นะครับแต่ผมพูดแล้วกัน ก็มีสองเจ็ดเจ็ดสองติดไว้แล้วก็สี่สี่ครับอาจจะตามดาวนะครับห้าสี่สี่อาจจะตามดาวเป็นไปได้เปิดเปิดคล้ายๆกันเลยเปิดกันโอกาสห้าสี่โอกาสสี่เอาง่ายคือติด สองสองไอ้ขอทานโทษครับติดสี่สี่กับสองเจ็ดไปครับผมไม่ผมไม่พิมพ์นะครับอ่าผมไม่พิมพ์ใครฟังก็จะได้ยินนะครับติดไปตัวละบาทหรือสองบาทแล้วแล้วแต่ท่านก็ได้นะครับพอมันเปิดเรียงเรียงสิบแต้มเบิ้ลโอ้โหไอเป็นสัญญาณของเบิ้ลตองสิบแต้มเป็นโอกาสของเป็นสัญญาณของเบิ้ลอ่าเป็นเป็นสัญญาณของเบิ้ล นะครับ กับเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ ไม่เบิ้ลก็สิบแต้มอีเนี่ยถ้าสิบแต้มขอให้มาหนึ่งเก้ากับสองแปดครับก็จะมาคู่ไอ้มันจะมาคู่กับสี่ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งจะมาคู่กับ เจ็ดเจ็ดอ่าและมีอย่างนึงถ้ามันลงเป็นเหมือนตัวเปิดตัวเปิดก็คือท้ายหก แป๊บนึงนะครับผมดูตารางแป๊บนึง ถ้าเป็นตัวเปิดท้ายหกท้ายสองท้ายหกท้ายสองมันก็จะตรงกับหกแปดสองแปดมันก็จะวนอยู่นี่นะครับผมว่าโอกาสนี้ ที่จะมาเป็นไม่ได้นะครับแต่จะมาไม่มาไม่ทราบได้ร้อยมาหกครับ ให้พวกเข้ามาแคปอย่างเดียวเขาจะไม่รู้ว่ามีสองมีสี่สี่กับสองเจ็ดนะครับ ร้อยมาหกครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้ครับ รอบแรกก็ไม่ รอบแรกไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็สองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทพอนะครับ ใครเล่นตัวละพันก็เหลือตัวตัวละร้อยพอครับ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับนี้ก็อีภาคเช้าครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ รวยๆครับอย่าลืมนะครับ สำหรับท่านที่จดคงจดแต่เข้ามาแคปอย่างเดียวเจ้าจะไม่เห็นสี่สี่กับสองเจ็ดเป็นอันขาดครับสวัสดีครับผมรวยๆครับ